เออ เออ พี่กาน่ารักนะ อ๋ออ๋อ โอเค อ๋อมันต้องสวมเข้าไป คือแบมต้องถอดเสื้อออกก่อน อ๋อไม่ไม่ต้องถอดถอดแขนใส่ อ๋อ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 โอเค อ่าอีกข้างหนึ่งอ่าเดี๋ยวพี่ผูกให้แล้วอ่าเชฟผูกเชฟผูก
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เราหล่ออยู่ดีไม่หล่ออีกแล้ว ไม่ตอนตอนผูกให้หล่อมากเลยนะแต่ว่าพอมาถูกตัวเองไม่หล่อเลย
รออยู่รออยู่
เอ้ยเอ้ยรักเล่นครับ
อ่ะ เราจะมาเริ่มทำคิมบับกันนะครับ ของรางวัลที่ได้
ถอนหายใจแรง
เนื่องจากคิมบับเวลาทำแล้วทรงมันก็จะเหมือนเหมือนกัน นะฮะรสชาติก็ร้านไม่ยอมกาเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วอาจจะไม่ต่างกันมันอยู่ในเรื่องของการ present เดี๋ยวจะให้ทั้งสามท่านนะครับ present ให้น่าสนใจให้แบมแบม สำหรับคิมบับของเราโอเคนะครับเริ่มจากเทคนิคแรกครับ ต้องเอาน้ำใส่ถ้วยก่อนนะครับนี่นะฮะ นี่ครับเอาน้ำเทใส่ถ้วยเสร็จแล้วเอาปีเสี้ยวาง นะครับแล้วเปิดบอล ไม่ใช่ไม่ใช่เลยครับผมโอเคอ่ะเสร็จแล้ว ขั้นตอนแรก คือเอาเสื่อมาปูไว้ มันใช่เสื่อมันเขาเรียกว่าอะไรนะไม้ไผ่ นะฮะเอาวางไว้นะฮะเชฟจะทำไปพร้อมๆกันนะครับ เราจะต้องดูไปพร้อมกันนะครับ เสร็จแล้วหยิบสาหร่ายออกมานะครับ อ่าแจกจ่ายไป นะฮะ โอเคนะฮะ โอเค โอเคครับ แล้วก็ วางของแบมแบมของเชฟ นะฮะอ๋อมันมีวิธีการวางครับดูดีครับมันดูได้นะครับเนื่องจากมันเป็นสี่เหลี่ยมไม่จัตุรัสนะฮะ มันต้องวางให้ถูกด้านนะฮะเอาด้านยาวออกนะครับโอเค แล้วเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆแต่ไม่ผืนผ้าใหญ่ หลังจากนั้นครับ ก็ปล่อยให้คนเกาหลีเขาคุยกันสองคนนะฮะจุดนี้เราก็ไม่รู้เรื่องนะครับผม นะเอาข้าวมา เด พะพาลือ พาลือพาลือแปลว่าหยิบข้าววาง